กาลครั้งหนึ่งไม่นานนัก มีเด็กชายคนหนึ่ง เขาตั้งใจจะเรียนให้เก่งๆ เพื่อโตขึ้นจะได้ทำงานดีๆ เขาจึงตั้งใจไว้ว่าจะอ่านตำรับตำราทุกวัน แต่เมื่อถึงเวลาอ่านตำราที่ตั้งใจไว้ เขากลับรู้สึกยังไม่มีแรงจูงใจที่จะอ่านเลย เฮ้อ ถึงเวลาต้องอ่านตำราแล้วหรือนี่ ข้ายังไม่มีอารมณ์ที่จะทำเลย อืม ไปหาของกินอร่อยๆ กินย้อมใจสักหน่อยดีกว่า จะได้อารมณ์ดีๆ มีแรงจูงใจอ่านได้นานๆ และแล้วเด็กชายก็ไปหาขนมมากิน แต่เมื่อได้ขนมมากินแล้ว เขาก็ยังไม่มีแรงจูงใจที่จะอ่านตำราอยู่ดี เอ๊ะ เหตุใดจึงยังไม่มีอารมณ์ที่จะอ่านตำราสักทีนะ สงสัยเราจะเครียด ไปหาเล่นอะไรคลายเครียดสักหน่อยก่อนดีกว่า สมองจะได้โล่งๆ แล้วค่อยกลับมาอ่านตำรา จนแล้วจนรอด เด็กชายก็ไม่สามารถทำตามสิ่งที่ตั้งใจจะทำได้สักที ทำให้เขาไม่ประสบความสำเร็จในการเล่าเรียนได้อย่างที่หวัง แรงจูงใจ หลายปีผ่านไป เด็กชายก็ได้เติบโตขึ้นเป็นชายหนุ่ม เขาร่ำเรียนจนจบ แต่ก็ไม่ได้เป็นที่น่าพอใจนัก จึงไม่ได้ทำงานดีๆอย่างที่เคยใฝ่ฝันไว้ เขาได้ทำงานที่สำนักงานแห่งหนึ่ง
นี่เจ้าไปทำรายงานสรุปแผนการประชุมมาส่งด้วยนะ อีกสามวันให้เสร็จล่ะ ได้ครับ
แม้จะผ่านมาแล้วหลายปี แต่ชายหนุ่มก็ยังคงเป็นคนที่ทำอะไรไม่ค่อยสำเร็จ และชอบผัดวันประกันพรุ่งอยู่เช่นเดิม
เออ ยังไม่มีอารมณ์จะทำงานเลย รู้สึกสมองตื้อๆอย่างไรไม่รู้ ไปหาอะไรผ่อนคลายสมองสักหน่อยก่อนดีกว่า ค่อยกลับมาทำใหม่
จึงทำให้เขามักทำงานไม่เสร็จหรือล่าช้ากว่ากำหนดอยู่เป็นประจำ
เป็นอย่างไรงานที่สั่งไว้สำเร็จเรียบร้อยดีหรือยัง เออข้ายังทำไม่เสร็จเลยครับ ขอเวลาอีกสักหน่อยได้ไหมครับ เอองานง่ายๆแค่นี้ให้เวลาตั้งสามวันยังทำไม่เสร็จจะเอาเวลาไปทำอะไรอยู่ เออช่วงนี้ข้าไม่ค่อยมีอารมณ์ทำงานนะครับ อย่างนั้นไปสร้างอารมณ์อยู่ที่บ้านก่อนก็แล้วกันนะ มีอารมณ์แล้วค่อยมาทำงาน
ชายหนุ่มจึงมักต้องได้ออกจากงานอยู่เป็นประจำ
เออตกงานอีกแล้ว เหตุใดชีวิตของเรามันลุ่มๆดอนๆอย่างนี้นะมิเจริญรุ่งเรืองเหมือนคนอื่นเขาเลย อ้าวเพื่อนเป็นอย่างไรบ้างไม่เจอกันนานเลย เดี๋ยวนี้ทำงานอะไรอยู่ เออข้ากำลังหางานใหม่ทำอยู่นะ แล้วเจ้าล่ะ อ๋อข้าเพิ่งได้เลื่อนเป็นผู้จัดการน่ะ
ชายหนุ่มพยายามหางานอยู่หลายที่ แต่ก็ไม่ได้งานสักที จนได้มาถึงที่หนึ่ง
มาหางานทำอย่างนั้นหรือมีแต่งานพับถุงทำไหมเอองานเอกสารไม่มีหรือครับก็นี่ไงงานเอกสารเอาเอกสารมาพับเป็นถุงว่าอย่างไรจะทำไหมเออทำก็ได้ครับจ่ายค่าแรงตามจำนวนถุงนะทำมากได้มากทำน้อยได้น้อย
และแล้วเมื่อถึงวันเอางานมาส่ง
เถ้าแก่ ข้าเอาถุงมาส่ง
อืมเจ้าพับได้เยอะเลยนะเอานี่ค่าแรงของเจ้า
ขอบคุณครับเถ้าแก่
เท่าแก่ข้าเอาถุงมาส่ง อ้าวเหตุไฉนได้น้อยจังล่ะเออข้าไม่ค่อยมีเวลานะครับจะพอกินหรืออย่างนี้คนอื่นเขาได้เยอะกว่านี้นะข้าจะตั้งใจให้มากกว่านี้ครับให้มันได้นะเห็นมาหลายคนแล้วตั้งใจไว้อย่างดีแต่ก็ทำไม่ได้
ชายหนุ่มรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจในโชคชะตาของเขามากที่เกิดมาเป็นคนขาดแรงจูงใจไม่ว่าเขาตั้งใจจะทำอะไรก็มักทำไม่ได้อย่างที่วางแผนเอาไว้สักที
เออเวลาตั้งใจทำอะไรพอถึงเวลาเหตุใดจึงไม่ค่อยมีแรงจูงใจจะลงมือทำเลยนะหากข้าเป็นคนที่มีแรงจูงใจชีวิตนี้คงจะทำอะไรได้สำเร็จไปหลายอย่างแล้วชีวิตของข้าคงจะมีลุ่มลุ่มดอนดอนเช่นนี้
เมื่อคิดได้ดังนั้นชายหนุ่มจึงได้ไปขอพรจากศาลเจ้าเพื่อหวังให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์โปรดช่วยส่งแรงจูงใจในการทำงานให้ข้ามากขึ้นสักหน่อยเถิดข้าจะได้ประสบความสำเร็จเหมือนอย่างคนอื่นเขาเสียที
แต่ไม่ว่าจะขอพรอย่างไรก็ไม่ได้ทำให้เขามีแรงจูงใจในการทำงานเพิ่มขึ้นสักทีชายหนุ่มจึงได้ตัดพ้อกับศาลเจ้าที่เขามักไปขอพรบ่อยๆว่า
สิ่งศักดิ์สิทธิ์เหตุใดจึงไม่ยอมช่วยเหลือข้าเลย
เผอิญนักพรตเฉินกุ้ยเซียงเดินผ่านมาแถวนั้นพอดี คนลากรถซึ่งอยู่แถวนั้นเมื่อได้เห็นจึงได้แนะนำชายหนุ่มด้วยความหวังดีไปว่า
ข้าว่าเจ้าลองไปขอคำชี้แนะจากท่านอาจารย์เฉินดูสิท่านมีปัญญายุทธสูงส่งบางทีท่านอาจจะช่วยเหลือเจ้าได้ท่านนักพรตผู้นั้นมีปัญญายุทธสูงส่งอย่างนั้นหรือ
เมื่อเป็นเช่นนั้นชายหนุ่มจึงได้วิ่งตามเฉินกุ้ยเซียงไป
คารวะท่านนักพรต
มีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจอันใดอย่างนั้นหรือ
ข้ามีเรื่องทุกข์ใจเป็นอย่างมากเพราะข้าขาดแรงจูงใจทำให้มิสามารถทำงานได้ง่ายเหมือนคนอื่นเขาทำให้มักทำงานมิสำเร็จหรือล่าช้าเกินกำหนดเป็นประจำ
อ้าวแรงจูงใจหาได้ยากเย็นขนาดนั้นเชียวหรือ
ใช่แล้วพอถึงเวลาจะทำอะไรที่ตั้งใจไว้ข้ารู้สึกไม่มีอารมณ์จะทำทุกทีต้องหาวิธีคลายเครียดสร้างแรงจูงใจสารพัดกว่าจะเริ่มทำงานได้ก็เลยทำให้งานไม่เสร็จหรือล่าช้าทุกที
เหตุใดเจ้าจึงต้องรอให้เกิดแรงจูงใจเสียก่อนจึงจะทำสิ่งต่างๆได้
หากไม่มีแรงจูงใจมันก็จะเครียดทำให้ทนทำสิ่งใดไม่ไหวข้าจึงต้องหาแรงจูงใจให้ได้ก่อน
พ่อหนุ่มเจ้าอาจมองหาไกลเกินไปเจ้ามิจำเป็นต้องหาแรงจูงใจที่ไหนไกลเพราะเมื่อเริ่มลงมือทำแล้วแรงจูงใจจะเกิดขึ้นเอง เมื่อพูดจบเฉินกุ้ยเซียงก็เดินจากไป
ลงมือทำแล้วแรงจูงใจจะมาเองอย่างนั้นหรือมันจะเป็นไปได้อย่างไรทำงานมันมีแต่จะเครียดแหละมิว่า
ชายหนุ่มยังคงคับข้องใจ แต่ก็ลองทำตามที่เฉินกุ้ยเซียงชี้แนะ
เอาละได้เวลาต้องพับถุงแล้วยังไม่มีอารมณ์จะทำเลยไปหาอะไรกินให้ท้องอิ่มและสบายอารมณ์ก่อนดีกว่าจะได้มีแรงจูงใจอืมลืมไปท่านนักพรตบอกว่าเมื่อได้ตั้งใจทำสิ่งใดแล้วก็ให้ทำไปเลยแล้วแรงจูงใจจะเกิดขึ้นตามมาเอง
ชายหนุ่มจึงได้ลงมือทำงานโดยที่ยังไม่มีแรงจูงใจที่จะทำเลย
โอ้ยทรมานจังให้ทำโดยที่ยังไม่มีอารมณ์จะทำข้าคงทนทำได้มินานหรอก
แต่เมื่อเขาพับถุงไปได้สักพัก เขากลับรู้สึกติดพันและอยากทำต่อไป ไม่อยากจะเลิกง่ายๆ เขารู้สึกภูมิใจที่ตนเองสามารถทำตามสิ่งที่ตั้งใจได้ จึงทำให้มีแรงจูงใจในการทำงานมากกว่าที่เคยเป็น ดุจดั่งสายลมแห่งปัญญาได้พัดผ่านเข้ามา
อืมเป็นอย่างที่ท่านนักพรตกล่าวไว้จริงๆแรงจูงใจที่ข้าพยายามเสาะหาอย่างยากลำบากเพื่อจะได้มีอารมณ์ทำงานที่แท้กลับอยู่ใกล้แค่นี้เองแค่เริ่มลงมือทำแรงจูงใจก็เกิดขึ้นได้แล้ว
ตั้งแต่นั้นมาชายหนุ่มก็ปรับปรุงตัวเป็นคนใหม่ เลิกเอาแต่จะหาแรงจูงใจก่อน จึงจะทำสิ่งต่างๆได้ แต่ลงมือทำเลยเมื่อถึงเวลา ก็ทำให้เขาเป็นคนที่มีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้น ทำสิ่งต่างๆได้สำเร็จตามเป้าหมาย จึงทำให้ชีวิตเขาดีขึ้นเรื่อยๆ ได้ทำงานที่ดีขึ้น และมีความเจริญก้าวหน้าอย่างที่เขาตั้งใจไว้ ปัญญายุทธจากเรื่องนี้จิตใจของคนเรานั้นมีสัญชาตญาณชอบสานต่อให้สิ่งต่างๆสำเร็จลุล่วง เมื่อได้เริ่มทำสิ่งใดไปแล้วก็มักรู้สึกติดพัน อยากจะทำต่อให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ดังนั้นหากได้ตั้งใจจะทำอะไรแล้ว เมื่อถึงเวลาจะลงมือทำควรทำไปเลย โดยที่ไม่จำเป็นต้องรอให้มีแรงจูงใจเสียก่อน เพราะแรงจูงใจก็สามารถเกิดขึ้นได้ง่ายๆ หลังจากที่ได้ลงมือทำไปแล้วจะได้ไม่ทำให้เสียเวลาหรือท้อถอยไปเสียก่อน อยากมีความคิดที่แกร่งกล้า ต้องฝึกปรือปัญญายุทธ์ โปรดกดติดตาม YouTube ปัญญายุทธ์ และ Facebook ปัญญายุทธ์ อยู่มาวันหนึ่ง ชายหนุ่มเดินไปตามทาง ได้เห็นชายแก่คนหนึ่งกำลังลากรถมา แต่สะดุดล้มจนขาเจ็บ จนลากรถต่อไปไม่ไหว เมื่อชายหนุ่มเห็นดังนั้น จึงอาสาช่วยลากรถให้
ท่านลุงเดี๋ยวข้าจะช่วยลากรถไปส่งให้ท่านเองขอบใจเจ้ามากเจ้าช่างเป็นคนหนุ่มที่จิตใจดี
แต่รถลากที่ชายแก่คนนั้นลากมานั้นหนักมาก จนทีแรกชายหนุ่มแทบจะลากออกไปไม่ไหว
เหตุใดรถมันหนักอย่างนี้ท่านลากมาตั้งไกลได้อย่างไร
แต่ในที่สุดเมื่อรถลากเคลื่อนตัวออกไปได้ ชายหนุ่มก็รู้สึกเบาขึ้น
อืม พอรถเคลื่อนตัวออกไปได้แล้วก็เบาขึ้นแฮะ เหมือนดั่งความตั้งใจของคนเราเปียบเลย มันจะลำบากเมื่อตอนเริ่ม แต่พอเริ่มไปได้แล้วก็สบายขึ้น
ปัญญายุทธ ชุดช่วยคน ให้ได้หลุดพ้น ความทุกข์เข็ญ ปลุกปลอบใจ ให้ร่มเย็น ให้ได้มองเห็น ความเป็นจริง